สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยครับเสื้อมวยวันครับเพียงทาย สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาพูดวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกครับศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับ มาครับมาดูคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรพงศธรครับสายมูสนุกเกอร์ครับพบกับเสือสองเลครับเลไวมวยไทยนะครับ เอามาดูทางด้านของเพชรพงศธรก่อนครับเพชรพงศธรนี่เป็นมวยขวาครับครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับความเป็นมวยดีกว่าแน่นอนครับเอามาดูทางด้านของเสือสองเลครับเสือสองเลนี่ก็เป็นมวยเข่าครับเปิดเกมครับเข่าแหลมแทงแรงๆครับแทงทีไส้แตกเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมขอชอบไปทาง เพชรพงศธรครับสายมูสนุกเกอร์นะครับ มันเข้ามาดูคู่ที่สองนะครับเด่นเพชรครับดาบทิพย์บางรักครับพบกับบัวเก้ายอดครับวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับ เอามาดูทางด้านของเด่นเพชรก่อนครับเด่นเพชรเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเข่าในปั้มตีดีครับความเป็นมวยดีกว่านะครับเอามาดูทางด้านของบัวเก้ายอดครับบัวเก้ายอดนี่ก็เป็นมวยมวยสูงครับ มวยสูงเข่าดีเข่าแหลมครับเตะต่อยดีมากเตะต่อยแรงมากครับมีลูกฮึดตลอดนะครับสำหรับบัวเก้ายอดนะครับ ส่วนตัวผมนี่ผมชอบไปทางบัวเก้ายอดวันของโอมนะครับ ดับเบิลยู เค โอ นะครับ มันครับมาดูคู่ที่สามนะครับศรีธนญชัยครับซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับพบกับอินซีเหล็กครับเพชรแสงทองนะครับเอามาดูทางด้านของศรีธนญชัยก่อนนะครับศรีธนญชัยนี่เป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องมากครับ เตะขาเจาะยางดีมากครับ แรงดีครับแรงถึงๆเลยครับเข่าในเหนียวแน่นครับจับทุ่มจับทีจับตีแรงมากครับมีดีครับสำหรับศรีธนญชัยนี่มีดีครับเป็นมวยบู๊ครับดุดันปลายแข็งแกร่งมากครับ เอามาดูทางด้านของอินซีเหล็กครับอินซีเหล็กนี่ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะดีเข่าดีครับเชิงดีเชิงพอมีนะครับ มีลูกหนักๆให้เห็นตลอดนะครับสำหรับอินซีเหล็กนะครับ ส่วนตัวผมนี่ผมชอบไปทางอินซีเหล็กครับเพชรแสงทองนะครับผม มาครับมาดูที่คู่เอกนะครับคู่ที่สี่ของรายการนะครับปลายฟ้าครับสอแสงชัยนะครับพบกับน้ำพุครับดาบทิศบางรักครับ เอามาดูทางด้านของปลายฟ้าครับปลายฟ้าเนี่ยเป็นมวยมวยซ้ายครับจังหวะครบเครื่องฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงมากครับอาวุธคล่องแคล่วครับอาวุธถึงๆครับมีลูกฮึดตลอดนะครับปลายมีลูกฮึดตลอดนะครับสำหรับปลายฟ้านะครับ เอามาดูทางด้านของน้ำพุครับน้ำพุนี่ก็เป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องเหมือนกันครับเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มตีเหนียวแน่นมากครับไล่แขนฟันศอกหักแทงคมๆนะครับฟันศอกดักศอกดีมากครับ ฉายาเขานี่ก็ยิ้มพิฆาตครับยิ้มพิฆาตนะครับสำหรับน้ำพุนี่ยิ้มพิฆาตนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบไปทางปลายฟ้าครับสอแสงชัยนะครับ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยครับเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกนะครับคู่ที่สี่ของรายการนะครับเป็นคู่เอกของรายการด้วยนะครับ ปลายฟ้าครับสอแสนชัยครับพบกับน้ำพุครับดาบทิศบางรักครับเลือกรับทันทีนะครับหนึ่งตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผมทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องๆครับหมัดมวยเลือดนักสู้ครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตนเองครับในไฟท์ในแมตช์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ